พ่อแม่พี่น้องครับ นี่หลายๆคนเข้าใจผิดครับมื้อนี้แต่ก่อนผมก็เข้าใจผิดมาตลอดว่ามันอันเดียวกัน ระหว่างซิกแนลนะครับกับหญ้าไนท์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันผู้ใดว่า อันเดียวกัน บ่แม่นนะครับเด้อต้องแชร์ให้เพิ่นฮู้ครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวผมสิให้หัวหน้าป้อมนะครับแนะนำพี่แนะนำน้องครับหัวหน้าป้อมมาแนะนำมึงครับ ที่ผมถือนี่คือซิกแนลครับผม ซิกแนลนะครับซิกแนลจะเป็นแบบนี้
แนวเลื่อย
ซิกแนลเลื้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับซิกแนลเลื้อย หรือว่าหญ้าบ้านน้องเอิญเอิญหญ้าหยังครับ
หญ้าไว้แดง
หญ้าไว้แดงนี่นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมอยู่ที่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ยโสธรครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมศูนย์เพิ่นนะครับศูนย์เพิ่นอยู่นี่มีหลากหลายครับ มีแปลงหญ้ามีพันธุ์หญ้านะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับอาหารงัวครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเนื้อหาสิเป็นจังไดแน่นะครับเราจะไปคุยกับ ท่านผอน้ำกันครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมอ่าสิมาหาผอครับวันนี้ครับ
อ๋อ
มาขอความรู้นะครับพาพี่พาน้องเขามาครับหาผอภาษีเขามาขอความรู้เกี่ยวกับการปลูกหญ้าครับ
อ๋อครับ
ครับผม
พอดีเอ่อผมนะครับเป็นผอนะครับผอศูนย์นี่ครับผมคือ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับขอขอโทษหลายๆครับผม
ครับผมครับผม ครับเพราะเป็นอย่างครับผมพอดีย่างมาเบิ่งเห็นหม่องใดมันบ่ค่อย
ครับผม ครับแนะนำตัวให้พ่อแม่พี่น้องรู้จักนะครับเดี๋ยวย้ำมาอีกนิดนึงครับ
อ๋อครับครับ ครับผม
นับมาอีกนิดนึง
สวัสดีครับผมอ่านายดำรงศักดิ์หงส์ธนีครับ
ครับ
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ยโสธรครับผม
ครับผม
ก็ ยินดีที่อ่าทางน้องเขามาเยี่ยมนะครับ
ครับผม
สำหรับศูนย์วิจัยพัฒนาอาหารสัตว์ยโสธรเฮาก็นี่นะก็ตั้งอยู่อำเภอคำแก้วครับผมว่าทางน้องคนสิมี อ่าอะไรให้ศูนย์ได้ได้ซอยบริการครับผม
อ๋อครับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเยี่ยมทั้งศูนย์เพิ่นนะครับ เพื่อสิอ่าให้ให้ทั้งศูนย์นะครับ แนะนำพ่อแม่พี่น้องนะครับ ว่าอาหารสัตว์อาหารเลี้ยงงัวของเฮานี่ หญ้าตัวใดเหมาะสมนะครับเดี๋ยว
อ๋อครับ
ตอนแรกเลยนี่ขั้นตอนแรกเลยนี่จะให้พ่อ แนะนำเบิ่งว่าศูนย์เฮาเนี่ยเป็นจังไดทำงานเกี่ยวกับหยังแหน่จังซี่นะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมีความจำเป็น
อ๋อมาจังไดจังไดเนาะครับครับ ครับผม
นะครับ อยากสอบถามเฮาสิเฮ็ดจังไดแหน่ครับผม
ครับ ครับผมสำหรับศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ยโสธรเนี่ยครับอ่าแต่ก่อนนี่ชื่อว่าสถานีพัฒนาอาหารสัตว์นะครับ
ครับผม
อ่าตั้งเมื่อปีพศพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า
ครับ
นะครับอยู่อ่าตำบลลุ่มพุกนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับถนนเส้นสองสามนี่นะครับถ้าพี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับอ่าหน้าที่หลักๆของศูนย์เฮานะครับก็มีในการศึกษาวิเคราะห์วิจัยพืชอาหารสัตว์ที่
ครับ ครับ อืม
อ่าที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่
ครับ
นะครับก็ส่งเสริมการปลูกพืชอาหารสัตว์นะครับของพี่น้องเกษตรกรมีกลุ่มเครือข่ายปลูกพืชอาหารสัตว์เพื่อการจำหน่าย
ครับ ครับ
อีกหน้าที่หนึ่งก็คือการผลิตเมล็ดพันธุ์ชั้นต่างๆนะครับเมล็ดพันธุ์หญ้าชั้นพันธุ์หลักพันธุ์ขยายเพื่อเป็นกระจายสู่พี่น้องเกษตรกรนะคืรับ
อ ม
อีกหน้าที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือผลิตเสบียง
ครับผม
เสบียงสัตว์นี้เสบียงแห้งเสบียงสดเสบียงแห้งนี่เฮาเฮาเอาไว้ซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรยามเกิดอุทกภัยซึ่งตัวนี้กำลังเกิดน้ำท่วมนะครับอยู่ยโสหมู่บ้านก็ไป
อ๋อ
อ่าไปไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรน้ำท่วมนะครับอ่าอยู่อำเภอมหาชนะชัยเฮารับผิดชอบอยู่สองจังหวัดนะครับศรีสะเกษกับยโสธรนะครับอ่าพื้นที่ของเฮานี่มีพื้นที่อยู่หกร้อยแปดสิบเอ็ดไร่
ครับผม อืม ครับ
นะครับก็มีบุคลากรอยู่สิบห้าคนนะครับอ่ามีอ่าแหล่งเรียนรู้นะครับในศูนย์นะครับนอกจากเขาผลิตพืชอาหารสัตว์แล้วนะครับพี่น้องสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับมาขอรับบริการได้นะครับขอรับบริการเรื่องอ่าท่อนพันธุ์เมล็ดพันธุ์พันธุ์หญ้าต่างๆพันธุ์ใดดีบ่ดีเนี่ยนะครับเขามาคุยกับศูนย์เขามาคุยกับเจ้าหน้าที่เฮาสิมีทั้งนักวิชาการทั้งเจ้าหน้าที่เฮาอ่าคอยให้คำแนะนำ
ครับ อ๋อ ครับผม อ๋อ ครับ
อ่าพี่น้องสิบ่ได้หลงทางหลงเสียนี่อ่าข่าวบางอย่างว่าหญ้าพันธุ์นั้นดีตอนตัวนั้นดีบ่ดีนะครับมาถามเฮานะครับ
อ๋อ ครับผม
ก็นี่คือหน้าที่ของศูนย์ของเฮานะครับก็ยินดีต้อนรับพี่น้องครับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผม
นี่คือหน้าที่ครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ ครับ หน้าที่อยู่นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับท่านผอเพิ่นมานะครับอ่าให้ความรู้เกี่ยวกับพืชอาหารสัตว์ทุกอย่างสามารถโทรมาสอบถามได้นอกนั้นนอกจากนั้นก็คืออ่ามีบริการพันหญ้านะครับซอยเหลือพี่ซอยเหลือน้องผู้ใดประสบเหตุนะครับอยู่นี่มีเสบียงนะครับมาขอ
ครับ แม่นครับบริการท่อนพันธุ์ ครับมีเสบียงแห้ง
ครับผม
เสบียงสดถ้าหญ้าสดนะช่วงนี้ที่เกิดน้ำท่วมผมเมื่อวานยังก็แนะนำว่าถ้าหญ้าแห้งเข้าไปแล้วมันบ่พอเฮายังมีแปลงหญ้าสดให้มาตัดได้นะครับแถวบริเวณแถวนี้พี่น้องเกษตรกรที่เขามาตัดหญ้าสดได้ตลอดนะครับมีแปลงให้บริการนะครับ
ครับ อืม ครับผม ครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวนะครับ ผมสิอ่าให้ท่านผอนะครับถ้าผมกับพ่อแม่พี่น้องไปเหยียบชมนะครับขออนุญาตรบกวนด้วยครับเด้อมื้อนี้เด้อครับเด้อ
ครับผม ยินดีครับผม
ครับผมครับ
อ่าภายในภายในศูนย์เฮาสิมีมีแหล่งอ่าผลิตอาหารสัตว์
ครับผม
นะครับซึ่งมีนักวิชาการเฮาคอยดูแลอยู่หั่น
อื
ในในการคำนวณสูตรอาหารสัตว์ในการแนะนำพืชอาหารสัตว์พันธุ์ใดดีบ่ดีมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนเท่าใดเนี่ย
ม ครับผม
อ่าขอเรียนเชิญไปที่อ่าที่ทำงานของนักวิชาการผมเนี่ยครับคุณพันชิตครับผมเรียนเชิญครับผม
ครับครับผมครับ เดี๋ยวเอาตามท่านผอไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาพอดีอ่าท่านผอให้ผมมาหาหัวหน้าป้อมครับผม
อ๋อครับผมเนี่ยครับ
หัวหน้าป้อมเหรอครับเนี่ย
ครับผม
ครับ มื้อนี้นะครับกะมาพอหัวหน้าป้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมสิถามหัวหน้าป้อมนะครับ เกี่ยวกับอ่าหญ้านะครับหญ้าแต่ละชนิดนี่อ่าให้ให้คุณค่าทางอาหารนี่แตกต่างกันบ่ครับหัวหน้า
อ่าที่จริงในความเป็นจริงในสภาพของเฉลี่ยนะครับหญ้าทุกชนิดที่ทางกรมปศุสัตว์ได้ส่งเสริมเนี่ยโปรตีนบ่ได้แตกต่างกันหลายครับ
ครับ ครับ
อ่าตามคำแนะนำที่การใช้ประโยชน์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการจัดการ
อืม ครับผม
ของของแต่ละของเกษตรกรแต่ละคนจริงๆนะครับ
อืมก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยหัวหน้าป้อมว่า
แม่นแม่นครับผม
นะครับบัดนี้หัวหน้าป้อมกำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับนี่
ตอนนี้กำลังเอ่อเก็บตัวอย่างหญ้าหมักครับที่ทางบริษัทเนี่ยได้มีการเอ่อให้จุลินทรีย์มาทดสอบ
ครับผม อ๋อ
ครับจุลินทรีย์ทดสอบไอ้ในกระบวนการผลิตหญ้าหมักเพื่อให้มันเกิดการหมักที่สมบูรณ์เร็วขึ้นนะครับ
ครับ ครับอ๋อเพื่อสิให้สมบูรณ์เพื่อสิให้มีประโยชน์หลายขึ้น
ครับ
นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้หัวหน้าป้อมแนะนำเนาะหญ้าแต่ละชนิดหมักออกมาแล้วสิได้ประมาณใดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าสังเกตเบื้องนี้คือจะเป็นถังฝั่งนี้เนาะหัวหน้าป้อมเนาะ
ครับอันนั้นจะเป็นทั้งวัตถุดิบอาหารสัตว์ชนิดต่างๆครับ
อ๋อนี่นี่นี่เด้อครับนี่เด้อสมมติว่าพ่อแม่พี่น้องที่หมักอาหารอยู่นะครับแล้วก็มีความสงสัยนะครับว่าอ่า หญ้าหรือว่าอาหารที่เจ้าของหมักนะครับโปรตีนอยู่เท่าใดแน่นะครับเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกับหัวหน้าป้อมนะครับอ่ะ ถังแรกเลยนี่จะเป็น
อ๋อทั้งแรกเนี่ยจะเป็นมันอินทรีย์ที่มีการผลิตภายในศูนย์ครับ
อ่ามันอินทรีย์นะครับ
ซึ่งครับซึ่งที่ไปที่มาของการผลิตเอ่อวัตถุดิบอาหารสัตว์ชนิดต่างๆเนี่ยเกิดจากว่าเวลาไปส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยมีการผลิตอาหารสัตว์ใส่เองในฟาร์มหรือในกลุ่มสินะครับ
ครับ
เกษตรกรเนี่ยบ่มีบ่มีการผลิตวัตถุดิบอาหารสัตว์ชนิดต่างๆขึ้นเลยวัตถุดิบอาหารสัตว์ทุกชนิดเนี่ยต้องไปซื้ออยู่กับบริษัทหรือทางร้านค้า
ครับ
เพราะฉะนั้นผสมไปผสมมากลายเป็นว่าวัตอ่าอาหารน่ะมันแพงกว่าทางการค้า
ครับผม
อันนี้ก็เลยอยากส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีการผลิตอาหารสัตว์เอามาใส่เองครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมันเสนอินทรีย์ที่มีการผลิตภายในศูนย์
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นในส่วนของการผลิตเมล็ดข้าวโพดอินทรีย์ครับ
ครับผม
ภายในศูนย์ ซึ่งในการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ย ในระยะแรกที่เฮ็ดกันมาเนี่ยก็คือว่าจะปล่อยให้ต้นเนี่ยมันแก่แห้งค่าแปลง
ครับ แม่นครับ
บัดที่นี้ก็เลยเฮ็ดการทดสอบว่าเอ๊ะเฮ็ดจังไดพี่น้องจะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ย ได้เทิงเมล็ดแล้วก็ได้เทิงส่วนยอดเอามาเลี้ยงสัตว์นำก็จะได้ประโยชน์อยู่สองอย่างครับก็เลยเฮ็ดงานทดสอบผลการทดสอบปรากฏว่านะครับ
ครับ ครับ
การที่จะส่งเสริมให้พี่น้องปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ให้ตัดยอดเนี่ยก็คือว่าสามารถตัดยอดมาใช้ประโยชน์ได้โดยบ่มีผลกระทบต่อเมล็ด
อื
ซึ่งควร
ม
ถึงตามคำแนะนำ ที่จะแนะนำก็คือตัดยอดที่ระยะเมล็ดข้าวโพดเนี่ยอยู่ที่เปอร์เซ็นต์แป้งหรือแป้งแข็งนี่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับผม
ก็จะได้ในส่วนสองอย่างก็คือในส่วนของเมล็ดข้าวโพดและก็ส่วนยอดมาใส่ประโยชน์ครับ
อ๋อ
ครับในเมื่อเข้าผลิตวัตถุดิบอาหารสัตว์แต่ละชนิดขึ้นมาแล้วนะครับมันก็จะเป็นการลดต้นทุนของเราลงมาได้เพราะว่าเราจะสามารถ
ครับ
ใส่ของเราบางส่วนและก็นำเข้าบางส่วนครับต้นทุนการผลิตอาหารสัตว์ก็จะลดลง
อืมครับหัวหน้าป้อมเพิ่นแนะนำเกี่ยวกับการเก็บข้าวโพดนะครับเพิ่นว่าสามารถเก็บยอดมันมาก่อนนะครับตัดตอนที่อ่าเม็ดแก่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือสามารถตัดยอดมันมาเฮ็ดได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมเข้าใจถูกบ่
ครับ
เข้าใจถูกอยู่เนาะนะครับแล้วก็โปรตีนต่างๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่นี่เพิ่นได้อ่าเฮ็ดไว้นะครับของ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 เพิ่นเองนะครับตัวนี้ก็ อ่ามันเส้นนะครับโปรตีน มาร์กเรียกบ่ครับนี่โปรตีนอยู่ที่
เอาบ่ครับมันเส้นนี่หมายถึงว่าเอาหัวมันสดมามาสับมาฝานแล้วก็ตากแดดไว้ประมาณสองสามแดด
มามาสับ อ๋อแล้วก็จะมาหมัก
อ่าอันนี้บ่ได้เฮ็ดในรูปมักครับ
บ่ได้หมัก บ่ได้หมักนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮ็ดเป็นมันแห้งเนาะมันแห้งนะครับมันแห้งบ่ได้หมักนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวหัวหน้าป้อมเปิดได้บ่แต่ละแต่ละถังเปิดได้บ่พ่อแม่พี่น้องอาจจะได้เห็นนำว่าว่าวัตถุวัตถุดิบมันเป็นแบบใดแน่นะครับ
เฮ็ดเป็นมันแห้งครับ ครับ
ใส่แรงงานหัวหน้าป้อมนะครับพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นยอดข้าวโพดมักครับ
ยอดข้าวโพดด้วยครับอันนี้ยอดข้าวโพดตัวนี้เพิ่นมา คือเขาเป็นเม็ด ให้ให้เม็ดแก่แล้วนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมสิเก็บนะครับแล้วก็ตัดเอายอดมาก่อนนะครับ
มาใส่ประโยชน์ได้ครับ
มาใส่ประโยชน์นะครับพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นยานี่เปียปากช่องหนึ่งมักครับ
เนบหมักนะครับอันนี้เนเปียปากช่องหนึ่งหมักนะครับโปรตีนอยู่ที่ แปด จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรตีนบวกกับความแห้งนี่คืออยู่ยี่สิบสามนะครับอ่าความแห้งนี่เดี๋ยวผมขยายความนิดนึงนะครับความแห้งนี่ก็คือความชื้นนะครับแม่นบ่ผมเข้าใจถูกบ่
ความแห้งนี่หมายถึงว่า นี่เปียร้อยกิโลครับ
ครับผม
จะประกอบด้วยน้ำอยู่ประมาณน่าจะเจ็ดสิบเจ็ดเป็นประมาณเจ็ดสิบเจ็ด
ครับผม
เหลือจากน้ำนี่จะเป็นของแห้งที่อยู่ในหญ้าในเปียนะครับจะอยู่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อนี่นะครับเป็นความแห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับความแห้ง
ครับ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็คือเพิ่นเฮ็ดไว้อ่ายอดนะครับบ่บ่แม่น บ่แม่นอ่าโตที่มีเม็ดนะครับอันนี้เพิ่นเอาแต่ยอดมานะครับผมเข้าใจถูกบ่นี่
ครับ
เข้าใจถูกเนาะนะครับมีแต่ยอดนะครับอันนี้ก็ สูงกว่าหญ้าเนเปียนิดนึงนะครับอยู่ที่โปรตีนอยู่ที่ แปดจุดสี่ ครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งต่อไป
อันนี้ก็จะเป็นอาหารผลครับที่เข้าใส่ผสมอย่างสัตว์ให้ศูนย์ครับ
อ๋อนี่ที่เด็ดเลย ที่เด็ดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอาหารข้นนะครับที่ใส่เลี้ยงสัตว์ สุดยอดนะครับแต่ว่ามื้อนี้ต้องเอาสูตรเมื่อแน่นอน ต้องเอาสูตรเมื่อนะครับเอาสูตรไปฝากพี่ฝากน้องนะครับว่าหัวหน้าป้อมเพิ่นใส่หยังแหน่นะครับบางคนเพิ่นอยากเฮ็ดเอง ครับตัวนี้อีหยังครับผม
อันนี้ก็จะเป็นอาหารเทียมอาครับ
อ๋อที่มาของศูนย์เฮาอีก
แมนครับ
ปาด
อันนี้ก็ผลิตไว้ซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติธรรมชาติครับ
อืม
เช่นน้ำท่วมครับ
ครับ
เขาจะเอาเทียมอาพวกหญ้ามักพวกหญ้าแห้งไปซอยเหลือครับ
ครับ ครับหัวหน้าป้อมเปิดเผยสูตรได้บ่มื้อนี้ แต่
อ่าได้ครับ
ได้เนาะนะครับเดี๋ยวเฮาสิเอาเอาสักสองสูตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสูตร ที เอ็ม อาร์ กับสูตรอ่าเห็ดอาหารขนเนาะครับตัวนี้โปรตีนเท่าไหร่ครับพ่อหนา
โปรตีนผมเฮ็ดที่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะพ่อแม่พี่น้องกับเกษตรกรก็สามารถเฮ็ดเองได้
เฮ็ดเองได้ครับ
เฮ็ดเองได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเฮาจังสิไปคุยกันเรื่องสูตรครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่แปลงหญ้าผสมครับของสถานีวิจัยพันธุ์อาหารสัตว์มีพันธุ์บ่ครับ
ศูนย์วิจัยและพัฒนา
ศูนย์วิจัยเอาไหมไหมเอาไหม
ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ยโสธร
ครับผม ศูนย์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ยโสธรครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่หลายๆคนเข้าใจผิดครับมื้อนี้แต่ก่อนผมก็เข้าใจผิดมาตลอดว่ามันอันเดียวกันระหว่างซิกแนลนะครับกับหญ้าไนท์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันผู้ใดว่า อันเดียวกัน บ่แม่นนะครับเด้อต้องแชร์ให้เพิ่นฮู้ครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวผมสิให้หัวหน้าป้อมนะครับแนะนำพี่แนะนำน้องครับหัวหน้าป้อมมาแนะนำมึงครับ ที่ผมถือนี่คือซิกแนลครับผม ซิกแนลนะครับซิกแนลจะเป็นแบบนี้
แนวเลื่อย
ซิกแนลเลื้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับซิกแนลเลื้อยหรือว่าหญ้าบ้านเฮาเอิ้นเอิ้นหญ้าหยังครับ
หญ้าไว้แดง
หญ้าไว้แดงนี่เด้อครับเด้อสังเกตเบิ่งลำต้นเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับลำต้นสิลักษณะแข็งๆแบบนี้นะครับแล้วก็เพิ่นจะมีดอกคือ คืออันคันผู้ใดเคยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคือคือไข่เหานะครับไข่เหาควายนะครับไข่เหาควายครับพ่อแม่พี่น้องครับ <laughs> นะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้คือหญ้า
ใน
หญ้าในนะครับหัวหน้าป้อมเพิ่นว่านะครับพ่อแม่พี่น้องผมก็เข้าใจผิดมาตลอดคันผู้ใดเข้าใจผิดนะครับต้องแชร์ให้เพิ่นฮู้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าเป็นหญ้าคนละสายพันธุ์เดี๋ยวมันแตกต่างจังไหนแน่นะครับเฮาสิมาคุยกับหัวหน้าป้อมหัวหน้าป้อมอธิบายครับความแตกต่าง ครับ
ครับ อันนี้สิเป็นหญ้าสองชนิดที่พี่น้องเฮาโดยส่วนมากจะเข้าใจผิดกันนะครับ
ครับผม
เพราะว่าพี่น้องโดยส่วนหลายมาขอต้องการหญ้าอ่าซิกแนลเลื้อย
ครับ
แต่ว่ามาเห็นแล้วพาไปเบิ่งซิกแนลเลื้อยโอเคบ่อยากได้
บ่เอาจ้อย
เออมาอยากได้หญ้าไน
มาจากใดหญ้าในอ๋อ
แม่นครับ ซึ่งที่จริงเขาเอิ้นว่าเป็นหญ้าไนนะครับ
ครับ
ข้อแตกต่างระหว่างซิกแนลกับหญ้าไนเนี่ย อ่าถ้าสังเกตเบิ่งตรงนี้นะครับ
ครับ
อ่าการเจริญเติบโตของมันเนี่ยตัวซิกแนลซิกแนลเลื้อยเนี่ย ใหญ่ขึ้นมาแล้วสิเลื้อยเลื้อยไปนำพื้นดินก่อน
อ๋อตอนปลูกนี่เลื่อยเป็นน้ำพื้นดิน
ครับ จะเลื้อยแม่นละ
คือซื้อเพลิน
แม่นครับหลักหลักจังไอ้ชูโตโตโตมันเองขึ้น
ครับผม ครับจะสู้ออกมาเป็นแบบนี้
แม่นครับ
อ่าครับผม
ส่วนถ้าเป็นอ่าซิอ่าส่วนที่เป็นหญ้าไนครับ จะเจริญเติบโตในแนวตั้งขึ้นไปก่อน
ครับผม
ตั้งขึ้นแล้วปุ๊บจังจะเอนนอนลงไปนะครับ
อ๋อขันเพิ่นได้ประมาณฟุตหนึ่งได้สี่สิบห้าเซนเพิ่นก็จะล่มลงเอ็นลงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เอนนอนลงไปแม่นครับ อ่ามาเบิ่งข้อแตกต่างมันนะครับ
ขออามานี่ผมจะถือให้ตัวนี้
ข้อแตกต่างหญ้าไนเนี่ยหญ้าไนเนี่ยจะมีลักษณะของอ่าลำต้นที่น้อยกว่า
ครับ ครับเรียกว่าครับผม
นะครับ น้อยกว่าอ่า จะบ่บ่บ่มีข้อเนี่ยจะบ่มีลักษณะของการเป็นสีแดงๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอ่าซิกแนลนอนเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะมีลักษณะของอ่าสีแดงๆอยู่ตรงเนี้ย
อืม
นะครับแล้วแล้วสังเกตเบิ่งตัวเนี้ยมันจะบ่ขึ้นตั้งเลย
ครับ
มันจะเกิดรากเพราะมันมันได้เลื้อยเลื้อยไปก่อนเพราะมันจะมีรากอยู่ในต้นนะครับ
มันจะนอนก่อนครับมันจะเลื่อยอ๋อ
อ่า ใบตรงนี้ผมรู้สึกว่าสิมีลักษณะอ่ากรอบๆใบกรอบๆมันๆ
ครับ คล้ายๆใบไผ่เนาะ
แม่นครับ
แข็งๆแน่ด้วยครับเด้อ
กรอบแข็งแต่ว่าอันนี้มันจะใบน้อยกว่าเล็กกว่าเรียวกว่า
ครับ ใบหน่อยกว่าใบเลี่ๆเนาะ
ครับสีสีตัวนี้จะออกเป็นสีเขียว
ครับ ครับ
สีเขียวอ่อนๆนะครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้จะเป็นอ่าเขียวแดงนี่ครับขอจะเป็นออกแดงๆกว่านั้นนี่
อ๋อ
ตัวน้อย
ครับผมนี่คือบัตรบัตรเพิ่นใหญ่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นตั้งแล้วนะครับเพิ่นเลื่อยอิ่มแล้วเพิ่นสิตั้งเป็นแบบนี้นะครับจากผมสังเกตเบิ่งคอเพิ่นสิเป็นสีลำคอเพิ่นสิเป็นสีม่วงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับลำต้นนี่แข็งนะครับจากคนละอย่างเลยอันนี้อันนี้ลำต้นเพิ่นอ่อน
ครับ อ่อนนุ่มครับ
อ่อนนุ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้บัดนี้ สองอย่างนี่ คุณค่าทางอาหารเป็นจังไดครับพ่อหน้า
อ่าหญ้าทุกชนิดที่ทางกรมปศุสัตว์แนะนำนะครับบ่ว่าจะเป็นในส่วนของซิกแนลเลื้อยนะครับหญ้าไนแพงโกลากินนี่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่าคุณค่าทางอาหารหรือคุณองค์ประกอบทางเคมีเนี่ยสิบ่ค่อยแตกต่างกัน
อ๋อ
สิอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการจัดการของเราเอง การใส่ปุ๋ยก่อนตัดนะครับ
อ๋อ
ปุ๋ยอ่าสูตรที่มีไนโตรเจนสูง
ครับ
เวลาเอาไปวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีเนี่ยคุณค่าทางโปรตีนก็จะสูง
อ๋อคือหัวหน้าเพิ่นแนะนำจั่งซี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันอ่าใส่ปุ๋ยไปก่อนมันกำลังใส่ปุ๋ยใหม่ๆนะครับเพิ่นก็เอาไปวิเคราะห์อาจจะได้โปรตีนหลายเพราะว่าคุณค่าทางปุ๋ยยังอยู่แต่ว่าคันปุ๋ยจางปุ๋ยจืดปุ๋ยจางไปแล้วมันก็สิซ้ำปกติมันก็คือเจ็ดถึงสิบนะครับหัวหน้าป้อม
แม่นครับ สิบเปอร์เซ็นต์จะอยู่ประมาณนี้ครับ
หัวหน้าป้อมเพิ่นวางจังซี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าโดยรวมก็คือ เจ็ดถึงสิบนะครับคุณค่าทางอาหารนะครับบัดนี้จักมื้อเฮาจังสิพอตัดครับ
อยู่ประมาณนี้ครับ
ในการปลูกหญ้านี่ไหมครับปลูกหญ้าสองสองชนิดนี่แหละครับ
อ่า สำหรับการปลูกหญ้าโดยทั่วไปนะครับ
ครับ
ในช่วงแรกของการตัดเนี่ยจะอยู่ประมาณหกสิบมื้อเพื่อให้อ่ารากมันเจริญเติบโตดีก่อน
อืม ครับ
นะครับถ้าเกิดเราปลูกไปเรื่อยตัดเทื่อเดียวเนี่ยรากมันเจริญเติบโตบ่เต็มที่หากินบ่ทันเก่ง
อ๋อ ครับ
การเจริญเติบโตครั้งต่อไปมันจะบ่ค่อยดีนะครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นอ่าตัดเทื่อแรกให้อายุหลายแหน่ประมาณหกสิบมื้อหลังจากนั้นก็สามารถตัดได้ที่อ่าประมาณสามสิบมื้อได้ครับ
ครับผม ครับคันมันทีๆก็ลดลงมาเรื่อยๆมันอาจจะลดลงมาเรื่อยๆอ๋อ
แม่นครับขึ้นอยู่กับการให้น้ำให้ปุ๋ยคือกันถ้าเกิดเราบำรุงดีอาจจะอ่าย่นระยะเวลาการตัดได้อีกครับ
ย่นลงมาอีก นะครับพ่อแม่พี่น้องครับในการตัด หญ้าเพิ่นวางไว้นะครับอยู่นี่เพิ่นวางไว้ว่า ตอนแรกนี่ให้แก่ซะนะครับให้หมายถึงว่าให้
ก็บ่ถึงกับแก่ก็บ่ถึงกับแก่มาก
บ่บ่บ่ถึงกับแก่มากเนาะแต่ว่าเว้าถึงว่าอ่าหกสิบมื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับให้หากนี่หากินเก่งก่อนให้ต้นลำต้นเพิ่นแข็งว่าง่ายๆซะ
อ่าแม่นครับ
แต่ว่าขันอ่อนนุ่มตัดไปเพิ่นว่ายันหากมันบ่ค่อยสมบูรณ์
อ่าการเจริญเติบโตต่อไปนะครับมันจะบ่ค่อยหลาย
ครับ ต่อสองมันอาจสิลำบากเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ
นะครับอันตัวนี้จบแล้วบ่นี่
อ่าครับผม
จบแล้วเนาะนะครับบัดนี้อ่า
ข้อแตกต่างข้อแตกต่างน่าจะเห็นชัดเจนนะครับ
เห็นเห็นชัดเจนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาบัดนี้สองอย่างเดี๋ยวผมถามก่อนการถนอมอาหารสองอย่างที่สมมุติว่าปลูกหลายโพด
ครับ
ตัวนี้สามารถอัดก่อนได้บ่
อ่าสำหรับหญ้าอัดก้อนที่สุด
ครับ
แนะนำให้เป็นแพงโกลาครับ
แพงกวาครับ
เพราะว่าแพงโกลามันจะมีลักษณะต้นที่น้อย
อ๋อแล้ว
ต้นที่น้อยมันจะบ่แข็ง
นุ่มกว่านี้
แม่นครับมันจะบ่แข็ง
ครับ
แล้วก็การเฮ็ดแห้งจะเฮ็ดง่าย
อ๋อ
ถ้าเลือกหญ้าที่มีอ่าการอวบน้ำลำต้นใหญ่เนี่ยครับลำต้นมันก็จะแข็ง
ครับ อืม
การเฮ็ดแห้งมันก็จะเฮ็ดได้ยากครับ
ครับอ๋อแต่ว่าเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันอาจจะอาจจะได้ยากแต่ว่าตัวนี้เด้ตัวนี้แข็งแรงเฮ็ดได้บ่
เฮ็ดได้ครับเฮ็ดได้ครับ ตัวนี้แข็งครับ
เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดเฮ็ดได้แต่ว่าแข็งความความน่ากินจะน้อยลง
แต่ว่าแต่ว่า เอาความน่ากินจะน้อยลงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้คือความแตกต่างนะครับเด้อพาพี่พาน้องมาทำความเข้าใจนะครับว่าสองสองงานนี้หลายๆคนเข้าใจผิดว่ามันคืออันเดียวกันนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาโหนะครับว่าอ่าจึงเพิ่นเป็นคนละสายพันธุ์ต้องเอิ้นให้ถูกนะครับเด้อนะครับต่อไปเดี๋ยวต่อไปหัวหน้าพาผมเบิ่งอย่างแพงโกลาบ่
ครับ ครับแพงโกลาบ่ครับ
แพงแพงโกลาเนาะนะครับแพงโกลานะครับเดี๋ยวพาเบิ่งแพงโกลาก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจริงๆกับคุณหน้าคุณตาแต่ว่าสิเว้าถึงอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับแพงโกลาครับครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่แปลงหญ้าแพงโกลานะครับของทั้งศูนย์นะครับเดี๋ยวถามหัวหน้าป้อมนะครับว่าหญ้าแพงโกลาเนี่ยเพิ่นมีคุณสมบัติเด่นๆแบบไหนครับผม
ครับสำหรับข้อดีของการปลูกแพงโกลาก็มีหลายนะครับ
ครับ
จุดเด่นข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าเทียบกับหญ้าที่ทางกรมปศุสัตว์แนะนำนะครับหญ้าชนิดเนี่ยจะเหมาะแก่การเฮ็ดแห้งหลายที่สุดครับ
อืม ครับผม
เพราะว่ามีลักษณะอ่าลำต้นนะครับลำต้นขนาดเล็กนะครับลำต้นขนาดเล็กเนี่ยสามารถเฮ็ดแห้งได้ง่ายเฮ็ดแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะบ่แข็งความน่ากินก็จะสูงนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้สภาพการปลูกพื้นที่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเหมาะสมกับแบบใดเนาะแพงโกลาเนี่ย
สำหรับหญ้าแพงโกลาบ่ครับ
ครับผม
หญ้าแพงโกลาเนี่ยพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยกับอ่าปลูกได้ทั้งที่ลุ่มแล้วก็ที่ดอนนะครับ
อืมครับเราจริงๆเราเพิ่นมักแบบใด
ที่จริงน่ะมักที่ดอนแต่ว่าน้ำท่วมบ่ถึง
ครับ
แต่ว่าสามารถจะให้น้ำได้ครับอ่าที่ลุ่มถ้าเกิดอ่าน้ำท่วมนานๆเนี่ยแพงโกลาก็บ่ตายแต่ว่าอาจจะมีการชะงักการเจริญเติบโตแหน่ครับ
อ๋อ อ๋อนะครับผม
ลุ่มได้แต่ว่าน้ำท่วมอย่านาน
ครับลุ่มได้น้ำท่วมบ่ถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นมักน้ำแต่ว่าบ่มักน้ำแช่เนาะ
แม่นครับ แม่นแม่นแม่น
นะครับมักน้ำแต่บ่มักน้ำแช่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คืออ่าแพงโกลาครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้ความแตกต่างนะครับระหว่างแพงโกลาหญ้าไนนะครับแล้วก็ซิกแนลครับหัวหน้าป้อมครับเพิ่นเพิ่นแตกต่างกันจังใดอ่ะให้หัวหน้า
อ่าในส่วนตัวแรกนะครับจะเป็นฝั่งขวามือนี่จะเป็นแพงโกลานะครับ
ป้อม ครับผม
ในส่วนฝั่งซ้ายนี่จะเป็นหญ้าไน
ครับ
ชัดเจนครับในส่วนของขนาดลำต้นนะครับแพงโกลาจะมีขนาดลำต้นที่เรียวและก็เล็กกว่า
ครับ อืม
แต่ว่าในส่วนของหญ้าไนเรียวเล็กแต่ว่าก็ใหญ่กว่าแพงโกลา
ครับ
อ่าในแต่ว่าพูดถึงความอวบน้ำตัวนี้ก็จะมีลักษณะของการอวบน้ำหลายกว่า
ครับ
นะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้คือความแตกต่างเนาะนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คืออ้าวสามหญ้าเลยนะครับสามหญ้านะครับกับ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับกับ อ่าซิกแนลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับไล่ความอ่อนความแข็งความนุ่มนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเห็นความแตกต่างระหว่างสามหญ้าครับอัน
อันจะเป็นแพงโกลา
อันนี้แพงโกลานะครับแล้วก็
อันนี้จะเป็นหญ้าไน
หญ้าในนะครับ
อันจะเป็นซิกแนลเลื้อย
อันนี้เป็นซิกแนลเลื่อยนะครับ
ครับ
บัดนี้ อ่าในในพื้นที่ของเฮาเอา ระหว่าง ที่ลุ่มน้ำท่วมถึงที่ลุ่มน้ำท่วมบ่ถึงกับที่ดอน ว่าน่า ให้จำแนกหญ้าเบิ่งความเหมาะสมในการปลูก
ครับอ่าถ้าเกิดเป็นที่ลุ่มนะครับจะแนะนำในส่วนของแพงโกลา
ครับ ครับ
แพงโกลาได้นะครับอ่าแพงโกลานี่สามารถปลูกได้ทั้งที่ลุ่มและก็ที่ดอน
ครับ
อ่าในส่วนของหญ้าไนนะครับ จะเหมาะสมในส่วนของการปลูกที่ลุ่มมากกว่าที่ดอน
ครับผม
นะครับ
เป็นน้ำท่วมก็ได้จังสิบ่ครับ
แม่นครับน้ำท่วมครั้งนั่นเนี่ยต้นต้นเนี่ยจะเริ่มเติบโตยังได้อยู่
อ๋อครับผม
ครับ แต่ว่าไปปลูกในที่ดอนเนี่ยการเจริญเติบโตจะบ่ค่อยดีปานใด
คันน้ำบ่มีเนาะ
แม่นครับแต่ว่าถ้าเกิดที่ดอนให้น้ำได้ถึงเนี่ยตัวนี้ก็สามารถจะเจริญเติบโตได้ดีคือกัน
คันบ่มีกัน ครับผม
นะครับ ในส่วนของเอ่อตัวซิกแนลเลื้อยคือกันครับก็สามารถเจริญเติบโตได้ทั้งที่ลุ่มกับที่ดอน
ครับ อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอ่าเป็นที่ในส่วนของที่ร่มเงานะครับหญ้าตระกูลกินนี่ก็จะอ่ามีความอ่า
ครับ
เหมาะสมกว่า
ครับ
นะครับ
เป็นที่ในโฮมในป่า
แม่นครับในสวนยาง
ในสวนยาง
ครับ
นะครับหัวหน้าป้อมเพิ่นแนะนำ
สวนยางสวนมะม่วงก็จะเป็นในส่วนของหญ้าตระกูลกินนี่ครับ
ครับ กินนี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
จะทนต่อสภาพร่มเงาหลายๆกว่าหมู่นะครับ
ครับผมนะครับอันนี้ก็คือสภาพสภาพหญ้าแล้วก็พื้นที่ที่
สภาพพื้นที่
พื้นที่ที่เหมาะสมนะครับสภาพพื้นที่ที่เหมาะสมกับหญ้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับอยากให้หัวหน้าป้อมฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องครับผู้เพิ่นอ่าเลี้ยงสัตว์อยู่นะครับแล้วก็มองถึงอ่าปลูกหญ้าจังไดดีเหมาะสมกับเจ้าของนะครับแล้วก็อ่าอยากมาศึกษาดูงานคือผมมานะครับหัวหน้าป้อมสิแนะนำจังไดครับ
แม่นครับ ครับ ครับอ่าศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์ยโสธรของเรานะครับอ่าภายใต้อ่าการอ่าบริหารของนายเสกสรร สวนกูลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยอ่าผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสัตว์ครับ
ครับผม
อ่าเพิ่นก็มีนโยบายว่าอ่าสร้างแปลงหญ้าให้มีมาตรฐานนะครับมีเพียงพอแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ
ครับ
อ่าถ้าพี่น้องสนใจอยากปลูกหญ้าเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์นะครับก็สามารถเข้ามาสอบถาม อ่า บริการทางศูนย์ได้นะครับ โดยสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางนะครับหนึ่ง
ครับ
Facebook ครับศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์ยโสธร
ครับเฟซ อืม
สองที่เบอร์โทรครับ
ครับ
ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด แปดครับ
ครับผมนะครับมีบริการหลายๆอย่างเนาะ
ครับทั้งท่อนพันธุ์ครับทั้งท่อนพันธุ์การศึกษาดูงานการผลิตอาหารสัตว์ต่างๆครับให้โทรมาสอบถามได้ครับ
นะครับ ครับผม ครับสามารถโทรมาสอบสอบถามได้นะครับมื้อนี้นะครับก็ขออ่าขอบคุณนะครับทั้งท่านผอนะครับแล้วก็หัวหน้าป้อมนะครับทางอ่าศูนย์นะครับที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องมาเยี่ยมนะครับโอกาสต่อไปก็คงสิได้มาเยี่ยมอีก
แม่นครับ
นะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ผมได้คุยกับหัวหน้าป้อมเอาบ่แม่นครับหัวหน้าป้อมพาผมเยี่ยมชมศูนย์แล้วก็เพิ่นก็ให้ข้อมูลกับทั้งผมนะครับให้ความรู้ ว่าการปลูกหญ้านะครับก็ให้เลือกหญ้าที่เหมาะสมกับอ่าพื้นสภาพพื้นที่เจ้าของนะครับ เพื่อสิตอบโจทย์เนาะหัวหน้าป้อมเนาะให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็อ่าแนะนำถึงความแตกต่างนะครับในระหว่างหญ้าไนกับซิกแนลนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับอยากมาศึกษาดูงานคือผมมานะครับหรือว่าอ่าอยากมาขอความรู้ขอพันธุ์หญ้าก็สามารถมาได้นะครับ ตามที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ มื้อนี้นะครับผมกับหัวหน้าป้อมนะครับก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ